กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับในเกม bloxfruit Roblox นั่นแหละ แต่ map bloxfruit นะครับ วันนี้เราจะมา ลงดันโซโล่กันนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียงตั้งแต่ดันแรกนะครับ จนเดี๋ยวเรา ลง3ดันนะครับ อาจจะไม่3ดันก็ได้เดี๋ยวผมไปดู จำนวนผลที่มีอยู่ในดันแล้วกัน ถ้าดันพระผมจะไม่เลือกให้โซโล่แล้วกันนะ เพราะว่ายากเกิน เอ้ยอาจจะได้ก็ได้เพราะผมเวลตัน เอ้ยแต่ก็ไม่แน่ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ลงแล้วกันนะ โอ้ น่าล่าค่าหัวมากเลยตัว เพราะว่าค่าหัวใกล้ๆกัน เอ้ยเลือดเวลใกล้ๆกันเราจะได้ค่าหัว ซึ่งเวลเนี้ยเราได้นะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะเราจะลงดันกันคลิปนี้ เดี๋ยวนะ HP ผมอ่านไม่รู้เรื่อง ภาษาอะไร มันไม่ใช่อังกฤษแน่นอน น่าจะสเปนมั้ง อันนี้เดานะ เราจะไม่ save นะเราจะได้ เพราะว่าเราจะได้ warp ไปคาเฟ่ เฮ้ย เดี๋ยว save เผื่อไว้ก่อนเพราะผมลืม เผื่อผมไม่ได้ save ไว้ที่คาเฟ่ save ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเกาะที่ผม save ก่อนนั้นนี้มันไกลมากผมจะไปดูก่อนแล้วกันนะ เอ้ยผมก็ save ไปก่อน เหมือนเขาอยากให้ลงดันแสงนะครับให้แบกดันแสงใช่ป่ะ อ่ะ ก็ได้ แบกให้ แสงใช่ป่ะ เขาน่าจะบอกว่าอยากแสง เดี๋ยวเราเลือกดันที่เราจะลงในวันนี้ก่อนแล้วกัน เอา2ดันแล้วกันนะ เอาแสงกับมืดนะครับ อ่ะ โอเค อ้าว แล้วคนนั้นเขาหายไปแล้ว ดูเหมือนจะตามล่าด้วย 1,800 นะ ไม่อยากจะช่วยเขานะ มันจะได้ค่าหัวเด็ก อย่างเกียร์เลย แต่ว่าผมกลัวชิปหายมากมาถึงไมโครชิป ผมว่าไม่เอาละ เพราะเราอาจจะตายเพราะคนเวลตันตรงนั้นก็ได้ แล้วด้วยความที่เรามีชิปอยู่ ชิปเราจะหาย หมายถึง ไมโครชิปอ่ะ คือมันอ่านว่า special microchip มันเป็น ตัวลงอ่ะ เราโซโล่แสงไปแล้วก็ได้ เราไม่ต้องแบกเขาก็ได้ เขาอยากให้แบกอ่ะ ผมก็อยากจะช่วยเขาอ่ะ แต่ว่า ไม่เอา เขาไปพูดเร็ว ผมน่าจะนานนะ ถ้าจะรอ ฉะนั้นเราลงก่อนดีกว่า เราเอาก็คุมออกไปเลยนะเพราะว่าที่นี่มันใช้ฮาคิเกียรไม่ได้อยู่แล้ว เกาะแรกก็ชิวๆนะเกาะหลังๆน่าจะยากขึ้น ผมเคยโซโล่แล้วมันไม่ผ่านเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องระวัง <coughs> เอ้าทำไมผมเด้งขึ้นข้างบน ผมไม่ได้ติดโควิดจริงๆนะทุกคน เชื่อผมสิทำไมไม่มีหมอนอ๋อโอเค ทำไมมันไม่เกิดที่อื่นบ้าง 20,000 40,000เดี๋ยว คือถ้าเราไปดันโลก3นะมันจะ เวลมอนมันจะ มากกว่านะเพราะฉะนั้นเราจะลงโลก2แล้วกันนะ เดี๋ยวโลก3ก็ถ้ามีโอกาสก็ทำก็ได้ ตุ้ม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  โอเคผมเปิด fast mode ไว้จริงๆเราจะไม่เปิดผมจะเปิด fast ไม่เปิด fast word เอ้ย fast mode ก็ได้นะเพราะว่า คือจริงๆมันก็เปิดได้แต่ว่า เปิดไว้ก่อนเพื่อ lag ไง คือผมกลัวว่ามันจะ lag เนี่ย จริงๆคอมผมก็ลื่นนั่นแหละ เฮ้ย ปิดเพลงก็ดีกว่า กลัวติดลิขสิทธิ์เสียงมันคือมันมีเสียงเพลงอยู่นะแต่มันเบามากนะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนแล้วกัน โอเคเกาะ2ผ่านไปแล้ว3โอ้ยโอ้ยผมกดผิดผมต้องกดที่หมัดไฟฟ้าที่2สิ ชิบชิบ โยรู้นี่มันแรงจริงๆฟันที2,700นะทุกคน แรงมาก ถ้า skill นี่แบบ 3,000 4,000 ได้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราตีบอสแล้วกันว่า damage เท่าไหร่ คลิปนี้ลง2ดันนะดันมืดกับดัน แสงอันนี้ดันแสงอยู่ ต่อไปเราลงดันมืด เฮ้ย เยอะเยอะ โอ้ยไฟฟ้า V1 ไม่กล้าสู้กับโยรุ V2 ยังแพ้โยรุเลย damage โอ้ยผมกดอันนี้เยอะต้องกด F ดิ เดี๋ยวเรากด F นะครับนี่ คือผมเอาไว้ทุก skill แล้วนะแต่ว่า mastery ยังไม่ครบ คือมันก็ไม่จำเป็นมันก็ได้นะเพราะว่าปกติเราก็จะใช้ ร่างอื่นฟัน ดาบอื่น ดาบแบบนี้ไม่ก็ เล็กโต V2 นี่ก็ยิงยังเลยนี่ แรงแรงไหมก็ เหมือนจะแรง คือมันเบานะจริงๆมันเบาคือจริงๆมันแรงมากครับแต่ว่ามันเบาสำหรับคนเวลตัน มันดูเลือดดิ เนี่ยจริงๆผมน่าจะเอาหมวกวอลคิรี่มา ไม่ก็หลวดไม่ก็หมวก บอสโตน บอสตัวแรกของโลก3อ่ะ เฮ้ยแรกเลย มอนมันเยอะเกิน มันคือเกาะนี้ผมว่าน่าจะเป็นเกาะปัญหาสำหรับคนสายโซโล่ ก็ดูดิมันเกิดไวไว นี่เกาะ5ผมจะตายผมต้องตายแน่ๆเลยอะ ตึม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  ตึม วู้180,000แล้วครับ200,000ไหมโอ้ไม่200,000โอ้โห อีกแค่2,000เองใช่ปะเอ้ย3,000ปะ เออ3,000อีกแค่3,000ก็จะได้แล้วอ่ะ จริงๆเลย มันต้องแปลงร่างออกก่อน แล้วก็แปลงร่างในนี้ โอ้ยมอนมอนมอนใจเย็นใจเย็น แรงมาก โอ้โหเลือดก็น้อยอยู่ หิวหนู เออมันไม่มีฮาคิสเกต โอ้โอ้บอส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  อู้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  เอ้ยต้องให้มันบอกข้างนอกอะ แต่มันไม่ยอมออกไงประเด็นอะอ้าวมันออกแล้วโอเค นั่นก็เคลียร์มอน มอนมาแล้วเหรอ หรือมอนอยู่ข้างนอก เอ้า หายไปซะแล้ว ตรงนี้มันอยู่เราเห็น จริงๆมันไม่เห็นหรอกแต่ว่าเราสัมผัสได้ ตอนนี้ไม่ใช่ดันที่ยากที่สุดนะจำไว้ แต่มันก็ยังยากอยู่ดี นี่หนาไม่ใช่ยากที่สุด มันยังยากเลยอะ โอ้นึกสภาพดันพระผมโซโล่ไม่ได้จะได้นะผมเคยโซโล่แล้ว แต่ว่าผมตาย ตายตั้งแต่ เอ้ยตายเกาะสุดท้ายนั่นแหละเหลือแค่บอสตัวเดียว แต่ว่าดันตาย พระมันโหดเกินอ่ะทุกคน มันแคบเกิน อย่าเข้าไปข้างในนะชิบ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 ต้องฟันไกลๆนะ มันจะได้ทำความเสียหายระยะใกล้ไม่ได้ แต่มันก็ยังเตะใส่ละ แล้วมันก็เข้าไปข้างใน เดี๋ยวมันก็ออกมาข้างนอกทุกคน มัน skill ออกมาอยู่ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ออก เฮ้ย มันติดอยู่ตรงนี้แล้ว มันขึ้นมาแล้ว มันออกมาแล้วนะครับผม โอ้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 มันแรงนะทุกคนจำไว้ระวังด้วยตอนสู้กับมัน นี่ท่านี้อย่า โกงจังเลย โกงจัง มีลูกน้องด้วย อู้เกือบตาย เฮ้ย โกง โกงเหลือเกิน โอเค จังหวะนี้แหละ อย่าให้มันใช้ skill V นะทุกคน skill V คือฝนแสงนะ ถ้ามันใช้ปุ๊บให้เราหนีด่วนนะ มันแรงมาก รีบตายซะแล้ว โอ้ skill C ยังพอว่ายังไหว แต่ V อ่ะ มันทำ damage เรื่อยๆ อ่ะ มีมอนอีกเหรอ มันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ โอเค ได้พัน fragment หน่อยได้ปะขอพัน fragment ขอพัน fragment ตัวเดียวก็พอ โอเค รอด ได้พัน fragment อยู่ เกือบแล้ว เกือบ ถ้า3นาทีลงไปน่าจะลด fragment เหลือ900กว่านี่แหละ งั้นมันก็จะเหลือน้อยไปเรื่อยๆจนถึง800ป่ะ น่าจะมีน้อยกว่านี้ แต่ว่าผมไม่เคยเจอ เดี๋ยวต่อไป คืออันนี้เราไม่ต้องเอาผลมาซื้อนะ เดี๋ยวเราใช้ <coughs> 100,000ไปริซื้อเลย <coughs> ช่วงนี้อากาศหนาวนะทุกคน หนาวมากจริงๆด้วยนะ เราไม่ต้องใช้ผ้าคลุมนะ ผ้าคลุมฮาตาโคริไม่มีประโยชน์สำหรับดันเลย เพราะว่าดันไม่สามารถเปิดให้สังเกตได้ กันโกงไง แล้วมันก็ทำให้มอนโกงขึ้นไป ดันผ้าควรเปิดให้ใช้ให้สังเกตได้ คือมันยากเกิน เอ้ยถึงดันพระผมว่ามันก็ทำฮาคิแตกได้ในทีเดียวนะผมว่า บอสอ่ะ มันเป็น skill ระเบิดไงถ้าระเบิดปุ๊บมันจะทำให้ฮาคิแตกทันทีนะ เพราะเป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงเห็นมันทำให้สิ่งของแตกได้ฉะนั้นฮาสึเกะก็น่าจะแตกไปด้วยผมจำได้ ระเบิดน่าจะทำให้ ฮาสึเกะแตกได้เหมือนกัน ผลระเบิดอันนี้ผมไม่แน่ใจ อาจจะหลบได้ก็ได้แต่ ผมว่าน่าจะหลบไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ ดีนะมี skill พุ่ง <coughs> ผมชอบใช้พระ แปลงร่างออกตอน ข้ามเกาะทำไมก็ไม่รู้ มันเผลอโดนอ่ะปุ่ม คือเราจะใช้ หมัดอิเล็กโต V2 ข้ามเกาะไง แต่ว่ามันไปโดนของพระ แล้วมันก็โดนทุกรอบเลย ถึงบนนั่นไงว่าผม solo dark บ่อยทุกคน นี่ไงดู <laughs> fragment ตั้ง30,000ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรแล้ว เอามาทำอะไรก็ไม่รู้30,000จริงๆบางคนแบบยูทูบเบอร์ก็น่าจะมีเป็นล้านอะเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ผมอยากรู้มากเลย แบบสตรีมเมอร์สายดัน อย่าคิดว่าโดนไฟฟ้าช็อตแล้วเราจะรอดอย่างเดียวนะ เพราะว่าถ้าเราเผลอแบบเมาส์พังอะไรแบบนี้สักสองประมาณ10 วิอ่ะแล้วก็ตายได้เหมือนกันเพราะพวกนี้ก็ตีแรงเหมือนกันนะ อย่าคิดว่ามันกากเลย เพราะฉะนั้นลองหาพยายามอย่าให้อะไรพัง เพราะไม่งั้นคุณจะตายในนี้และพร้อมเสียค่าหัวให้กับมอนและมอนก็จะค่าหัวขึ้นในพริบตาแล้วก็ไม่รู้ว่ามอนตอนนี้มันค่าหัวเท่าไหร่แล้ว มันน่าจะหากินค่าหัวจาก player ได้เลย สบายเลยครับบอท แต่ว่ามันก็หายากอยู่เพราะว่าคนที่ลงดันก็มักจะใช้พาลง เพราะฉะนั้นค่าหัวพวกนั้นก็จะหายในพริบตาถ้า นั่นแหละถ้าเขาเอาพระมาลง และเชื่อว่าผมลง30,000ครั้งนี้ 32,000 ครั้ง จริงๆมีมากกว่านี้เดี๋ยวผมเอาไป restart เล่น <laughs> อย่างเกียร์เลยนี่ เอ้ยมอนก็เยอะเหมือนกันเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันจะมีโอกาสวิกฤตโลกกว่านี้ ดีนะมันไม่ stun อ่ะถ้ามันมาแบบเมื่อกี้แล้วโดน stun นะครับ ให้ซวยเลย คือตายแน่ แต่ถ้าเยอะกว่านี้น่าจะมีโอกาสตายมากกว่า แต่เลือดด้วยความเลือดเยอะนะมันคงไม่ตายหรอก หมูสตันไม่โดน <coughs> โอ้ยมันเริ่มเยอะแล้วอีโต V2 อันนี้ระวังนะเพราะว่ามันอาจจะใช้โต V2 แล้วจากนั้นมันก็จะต่อยตอนหมายถึงตัวอื่นมาต่อย ตอนที่โดน stun อยู่ อย่า stun นะ ไม่อยากโดน stun ถ้าเลือดเราน้อยอาจจะตายก็ได้ ตอนที่โดน stun แต่อาจก็ คงไม่ตายหรอก ก็ไม่แน่นะ เฮ้ย 40,000 50,000แล้ว คอมโบขึ้น 80,000 90,000 100,000แล้วเย้ เราหาคอมโบจากดันได้ง่ายๆเลยนะจากมันพวกนี้ก็ได้ แต่ต้องรอมันเกิดเยอะๆก่อน เฮ้ยจะ 20,000 เปล่า 20,000 เถอะสอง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 เอ้ย 200,000 ว่ะพี่ <laughs> เย้ 200,000 เลยวันนี้ 200,000 เลยดิ เอ้าแล้วมืดเฉยอย่าบอกแล้วมีคนเสก มันก็น่าจะเป็นบั๊กอย่างหนึ่ง หรือว่าเป็น ของดันมืดก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีมันก็ไม่มืดแบบนี้ เท่าที่ผมเคยลงมา หลายครั้งนั่นแหละ มันไม่ได้มืดแบบนี้ทุกครั้งผมว่า ผมชอบลงดันเล่นเฉย เฮ้ย 200,000 อย่างว่องไวแล้วไม่ไวจัง ใส่มอนมันอยู่เยอะๆแล้วมันได้ทีเดียวหลายๆตัว เออไม่อู้เกือบอีกนิดเดียวก็ 300,000 แล้ว เสียดายจัง โอ้ skill มันไวเหลือเกินมันชอบใช้ skill นั้นอะ skill มันผมไม่แน่ใจว่า skill อะไรว่าผมไม่ได้ใช้มืด ไม่เคยตื่นมืดนะไม่เคยยังไม่เคยตื่นมืด สักรอบเลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้นะว่า skill อะไรน่าจะ C ป่ะผมว่า C ถ้าผิดก็ขอโทษด้วย ผมขอโทษ จะบอกได้นะว่ามันเป็น skill ของ ผมน่าจะ C แล้วแหละผมคิดว่า เอ้ย C มันต้องถ้า พื้นดิ เมื่อกี้ skill อะไรที่ผ่า น่าจะ skill X ป่ะ ไม่มั่นใจ เอ้ย X มันดูด น่าจะ Z ป่ะไม่แน่ใจผมว่า Z แน่เลย มั่นใจว่าเสร็จ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วผมก็ใกล้ตายเหมือนกันแต่ว่าผมน่าจะไม่ตาย เพราะว่าเลือดมันน้อยกว่าผม เย่เหลือมอน เย่โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะ ลานะเดี๋ยว โอ้ไม่เอาดีกว่าตอนแรกผมกะจะล่าค่าหัวสักหน่อย ผมว่าผมไม่น่าจะได้ล่าค่าหัวแล้วผมว่าผมน่าจะได้ report คนแล้ว มันชื่ออะไร SS อะไรสักอย่างใช่ปะ <laughs> คือผมไม่ชอบสายโปรนะ SS ชื่อชารูใช่ปะ ดูก่อนสกายคนนี้ ค่ายิ่งค่าหัวน้อยยิ่งมีโอกาสใช่นะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกด กระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ